นับก็อยู่กับผมต่อเลยนะครับเอฟชนายุทธนะฮะกับสเก็ตฟุตบอลครับในช่วงบ่ายๆแบบนี้กันหน่อยนะครับโอ้โหมีข่าวว่าสิงห์ไฮโซเนี่ยแอบเหล่แซงมักซิแมงอยู่นะครับตอนนี้จะเอามาติดปีกสั้นหน่อยนะครับมาฟังข่าวนี้กันหน่อยนะครับ ข่าวจากเดียเลติกครับบอกว่าเชลซีเนี่ยกำลังให้ความสนใจอัลลองแซงมักซิแมงครับปีกคนสำคัญของนิวคาสเซิลยูไนเต็ดอยู่นะครับ เชื่อกันว่าโทมัสทูเคิลครับยังคงเดินหน้าเสริมความแข็งแกร่งให้กับสิงห์บลูเชลซีอย่างต่อเนื่องในช่วงซัมเมอร์นี้โดยปัจจุบันเนี่ยพวกเขาให้ความสำคัญกับตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กเป็นหลักนะครับ ทว่าแข้งตัวรุกมากหน้าหลายตาก็กำลังตกเป็นข่าวว่าอาจจะย้ายออกจากถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์ในช่วงซัมเมอร์นี้จากผลงานในแดนหน้าของพวกเขาที่ไร้ความคงเส้นคงวาเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมาด้วยนะครับ แม้ว่าเชลซีเนี่ยจะได้ตัวไรฮิมสเตอร์ลิงมาเติมความอันตรายแล้วคนหนึ่งครับแต่ก็อาจจะมีแข้งหน้าใหม่ครับย้ายมาร่วมทัพเพิ่มนะฮะก่อนตลาดซื้อขายนักเตะเนี่ยจะปิดตัวลง ล่าสุดก็มีข่าวว่าแซงมักซิแมงเนี่ยก็เป็นแข้งรายหนึ่งที่เชลซีนะให้ความสนใจอยู่โดยพวกเขาเนี่ยได้ติดต่อสอบถามถึงความเป็นไปได้สำหรับการย้ายทีมของนักเตะรายนี้แล้วนะครับ ข่าวก็บอกอีกนะว่าสาลิกาดงนิวคาสเซิลเนี่ยจะพิจารณาขายแซงมักซิแมงก็ต่อเมื่อได้รับข้อเสนอไม่น้อยกว่า40ล้านปอนด์ขณะที่แข้งวัย25ปีเนี่ยยังมีสัญญาอยู่ในถิ่นเซนต์เจมส์พาร์คครับถึงอีก4ปีด้วยกันนะครับ สำหรับแซงมักซิแมงครับอยู่กับนิวคาสเซิลมา3ฤดูกาลแล้วครับโดยเขาทำไป11ประตูกับ14แอสซิสต์จากการลงเล่น86นัดบนพรีเมียร์ลีกอังกฤษและคาดกันว่าแข้งเลือดน้ำหอมรายนี้เนี่ยจะยังเป็นตัวหลักในทีมของเอ็ดดี้ฮาวในซีซั่นหน้านะครับ ก็เลี้ยงจัดเลยสำหรับนักเตะรายนี้ครับโอ้โหเลี้ยงบอลอย่างทะลุดุดันนะครับถือว่าเป็นนักเตะที่ชอบลุยอยู่แล้วสำหรับอลองแซงมักซิแมงนะครับอันนี้นะครับก็เป็นข่าวจากเดียเลนติกนะครับก็บอกประมาณนี้ว่าเชลซีเนี่ยกำลังให้ความสนใจอลองแซงมักซิแมงอยู่ด้วยนะครับแต่ก็อาจจะพอมีความเป็นไปได้หรือว่าจะอยู่นิวคาสเซิลต่อก็เป็นได้นะครับสำหรับอนาคตของแซงมักซิแมงอาจจะมีความไม่แน่นอนเกิดขึ้นนะครับขอบคุณครับที่รับฟังในช่วงบ่ายครับสวีดัสสวัสดีครับ